สวัสดีครับ ตอนนี้ผม ก็มาเล่น map Brookhaven นั่นเอง Brookhaven มา เอามาดูกัน Brookhaven มาแล้ว ตอนนี้ผมก็เป็นอาดัน ตับเป็ด วัดนั่นเอง อาดันตับเป็ดน้อย ถ้าผมเป็นอาดันตับเป็ดแบบนี้นั่น มันก็ไปปล้นบ้าน บ้านหลังไหนดี เอาหลัง จะขอหาอาวุธก่อน แล้วก็ระเบิดสำคัญมาก <coughs> ติ๊กก็ใช้ระเบิด โอเค มาปล้น มีคนอยู่ปะ ประตูเป็นแบบนี้ กูคิด อ่าฮะ เข้าได้ปะ ไม่ได้ ค่อยเอาใหม่ เอาก็ได้ ไม่ได้ บ้านนี้มันหนาจังวะ มันหนาจริงอะไร ผมรู้อยู่ว่าสามารถเข้าทางได้ เข้าได้ปะ เข้าได้ เราต้องเข้าทางกระจก บ้านก็ปิดไฟ อันนี้มา โอ้ย ยังไม่สามารถเข้าได้เลย ตกใจหมด นึกว่าเจ้าของบ้าน ฮะ เข้ามาได้แล้ว แผนฉลาดนี่หว่า ลบ มันอยู่ไหนนะ กลัวระเบิดหรือเปล่า อะไรวะ เดี๋ยวเซฟ จะบอกว่าคนนอนอยู่อะ เปิดไฟดิ มันมีตู้เซฟ ใครรู้ว่าตู้เซฟมันอยู่ไหน อย่าลืมบอกผมด้วยนะ ใครอะ ตู้เซฟ มือวางไง ได้ยินเสียง เหมือนที่นี่ไม่มีตู้เซฟแน่นอน ไม่มีตู้เซฟ เหมือนที่นี่ไม่มีตู้เซฟหรือเปล่า ผมไม่เห็นนั่นเองทุกคน อย่าลืมบอกผมด้วยนะว่าตู้เซฟมันอยู่ไหน ซ่อนเนียนขนาดนี้ได้ไงวะ ฮะ อะไรอ่ะ ใช่ เปิดไฟได้ไหม ได้ไม่ใช่เจ้าของบ้าน เนื่องจากที่ผมไม่เจออะไรตู้เซฟมันอยู่ไหนวะ มันไม่ใช่นั่น มันไปไม่ได้หรอก ฮะ ผมเจอตู้เซฟอะ ทุกคนผมไม่เจอตู้เซฟ ผมเจอตู้เซฟนั่นเอง ผมคิดว่าน่าจะไปที่บ้านอื่นดีกว่า บ้านนี้แหละ บ้านนี้ไหมทุกคนมันเหมาะไหม บ้านนี้แหละ กลางกำแพงได้ไหม ไม่ได้ กำแพงมันหนา ระวังดิ ไม่เข้า อ่าฮะ บ้านเดินหรือเปล่า แบบ เจ้าของไหมนะ ห้องเจ้าของคือ จำได้ว่ามีตู้เซฟแถวๆนี้นะ มันเคยมาปล้นอยู่ ผมถ่วงเวลาหนีดีกว่า จิบโลตั้ง ปล้นในบ้านหนึ่งละ ตรงนั้นเจ้าของไม่อยู่นั่นเองมา ทางลงมา สำเร็จแผนนี้สำเร็จทุกคน โย่แผนนี้สำเร็จ โย่ แผนนี้สำเร็จนะทุกคน ทุกคนอาจก็ลองมาทำตามได้นะ มาเอง มาบ้านต่อไป มาบ้านอันต่อไป อันนี้ไม่อยู่ ผมต้องรอให้เข้าบ้านก่อน ผมไม่ไปว่ามีเจ้าของอยู่ บ้านนี้มีเจ้าของอยู่ไหม บ้านนี้แหละเหมาะ ตู้เซฟอยู่ด้านหน้าเลย ตู้เซฟอยู่ด้านหน้า โคตรง่ายเลย ตู้เซฟอยู่ด้านหน้า เอาไม่เข้า ตู้เซฟอยู่ด้านหน้า ก็ง่ายดิครับ เอาเผื่อวางผิดไม่เป็นไร วาง วางได้ไหม เข้าได้ไหม โอเค เข้าได้ ด้านหน้าก็ตู้เซฟแล้วโคตรง่ายเลย ระวังโจรด้วย คุณอาจจะระวังโจรมันเข้าบ้านคุณใน Brookhaven ด้วยนะ ระวังโดนผมปล้นด้วยนะ ผมเป็นคนที่ซ่อนเนียนมาก โย่ได้อีกแล้ว หลังสุดท้ายก็จบคลิปแล้วนั่นเอง หลังสุดท้ายมา หลังสุดท้ายก็โดนแบนมา ได้ตังค์ฟรีแล้ว มา หลังต่อไปจัดการ อันนี้มีคนอยู่ อันนี้มีคนอยู่ ผมไม่ไปนะ ผมกลัวโดนแบน ไปแล้ว บ้านหลังไหนดี บ้านนี้น่ากับไม่มีเจ้าของนะ อ่างตั้ง ไม่มีเจ้าของอะไร หนีไปแล้วดิครับ ไม่มีเจ้าของอะไร บ้านนี้ไหม บ้านผมปล้นยัง ผมไม่รู้ ถ้ามันหายแปลว่าผมปล้นแล้ว ถ้ามันหายคือผมปล้นแล้วนั่นเอง มา ผมก็ไม่เก็บฝีมือไว้ มันอยู่ไหนวะ โอ้ หลังเดิม อันนี้เหมือนกับปิดไว้เหรอ ฮะ เหมือนมีใครมาปิดไว้เลย มีคนมาปิดบังไว้ว่ะ ถ้างั้นผมต้องจัดการแหละ มันปิดไว้ว่ะ อ้าว แผนผมมันสำเร็จแล้ว หลังได้ไหม ผมยังไม่ปล้น เป็นแบบนี้มันดับไฟเลย จัดการเลย อันตับเป็ดเข้ามาแล้ว อันตับเป็ด หาห้อง ตรงไหนวะ นี่เหรอ ฉันตับเป็ด ฉลาดฮะ โอเคครับผู้ชม แผนผมสำเร็จแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย